ก็อย่างแรกนะคะ เดี๋ยวให้พี่กวางได้แนะนำตัวหน่อยค่ะว่าตอนนี้เราเป็นใครแล้วก็ทำอะไรอยู่บ้างคะ
ตอนนี้กวางทำหลากหลายช่องทางมากเลยนะคะ ช่องทางที่เกี่ยวกับการ พูดถึงแนวทางการปฏิบัติตามพระอาจารย์ต้นเนี่ยก็จะเป็นช่องกวางอินพุตแล้วก็มีธุรกิจส่วนตัวที่ทำอยู่เป็นเพจชื่อว่ากวางกาญจน์ชฎาค่ะ
อือหือแล้วก่อนที่จะเข้ามาในเส้นทางธรรมเนี่ยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะใน
ก่อนเข้ามาเส้นทางธรรมเนี่ยกวางก็ได้เริ่มศึกษาเกี่ยวกับเรื่องศาสตร์กฎแรงดูดเกี่ยวกับศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องพลังงานต่างๆเนาะว่าเราจะพัฒนาตัวเองยังไงบ้างเราจะสำเร็จในชีวิตยังไงบ้างกวางก็ศึกษาหลายๆศาสตร์แล้วก็นำมาใช้ในชีวิตเนาะก็เลยทำให้ชีวิตเราแบบค่อยๆเติบโตพัฒนาขึ้นเรื่อยๆพอเราเริ่มใช้ศาสตร์พลังงานไปเรื่อยเนี่ยมันก็จะมีคำถามบางคำถามที่ในศาสตร์เนี้ยไม่สามารถตอบคำถามให้กับเราได้ จนมาถึงจุดหนึ่งที่ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนจริงๆเนี่ยก็คือจุดตอนที่กวางมีประสบการณ์ในการโดนโกง 2.7 ล้านบาท แล้วในช่วงคืนนั้นเนี่ยที่หลังจากการที่เราแจ้งความเสร็จแล้วหรือหลายๆอย่างแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยตอนที่เรากลับมานอนที่ห้องเนาะแน่นอนเวลาเราคนที่ถูกโกงเงินเนี่ยแล้วเงินทั้งหมดที่เรามีก็แทบยังไม่ทั้งหมดหรอกนะแต่ว่ามันก็ค่อนข้างเป็นจำนวนที่เยอะเนาะ 2.7 ล้านบาทหายไปจากบัญชีของเรา แล้วในช่วงเวลานั้นอ่ะมันประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วมันเป็นความรู้สึกที่วนเวียนไปหมด ทั้งความคิด ทั้งอะไรหลายอย่างมันก็ผุดขึ้นมาในหัวเนาะแล้วก็กวางก็ได้ ใช้หลักของพระเจ้าในครั้งนั้นเนี่ยทำให้กวางได้เริ่มกลับมาตระหนัก ในสิ่งที่เราเคยฝึกฝนซึ่งก่อนหน้านี้กวางเคยฝึกคือโชคดีที่เราศึกษาศาสตร์พลังงานอยู่แล้วเนาะแล้วก็พัฒนาเกี่ยวกับจิตใจจิตวิญญาณของตัวเองอยู่แล้ว จนพอเราเริ่มเดินทางมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ย มันก็มีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นทางด้าน การ healing คือการเยียวยาตัวเองหรือการกลับมาที่กายที่ใจตัวเองอะไรเงี้ยแล้วก็มีช่วงที่เราฝึกสมาธิด้วยช่วงนั้นช่วงที่นั่งสมาธินานมากแบบหลากหลายชั่วโมงต่อวันอะไรเงี้ย แล้วก็เลยแบบมันเหมือนว่ามันเป็นช่วงที่เราไม่รู้จะใช้อะไรแล้วอะเพราะว่าเราโดนโกงมาเนาะ 2.7 ล้านแล้วก็ไปแจ้งความแล้วพอเรากลับมาเนี่ยมันก็ยังนอนไม่หลับหรอกมันมีความคิดที่วนเวียนในหัวมันมีอะไรหลายหลายอย่างที่ผุดขึ้นมาทำให้เรารู้สึกโทษตัวเองทำให้เรารู้สึกไม่อยากอยู่แล้วมันรู้สึกเหนื่อยท้อเนาะแต่ว่าในจังหวะนั้นเลยที่ก่อนนอนเนี่ยด้วยความที่เราฝึกตัวเองมาทุกวันอยู่แล้วขณะที่เราก่อนที่เราจะนอนเนี่ยเราจะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเราก็ทำแบบนี้ จนกว่าเราจะนอนหลับแล้วขณะเวลานั้นพอดีเราก็ใช้วิธีนี้แหละค่ะวิธีที่เรา ใช้ที่เราเคยฝึกมาคือการนั่งสมาธิหรือว่าก่อนนอน แบบกำหนดลมหายใจมีสติรู้ตัวกับร่างกายอะไรเงี้ย พอเราทำอย่างนั้นไปเรื่อยเนี่ยมันเกิดสภาวะหนึ่งเกิดขึ้น ทำให้เราได้เห็นความจริง แล้วก็ได้รับรู้ความจริงในจิตใจแล้วว่ามนุษย์มันก็ทุกข์อย่างนี้แหละนะ พอเราได้รู้สภาวะนี้มันทำให้เราสามารถนอนหลับได้แล้วไอ้ความร้อนที่แผดเผาในร่างกายของเราเนี่ยไอ้ความคิดที่มันวนเวียนไม่รู้จบรู้สิ้น มันก็ดับไปแบบวืดไปตรงหน้าเลยแล้วเราก็สามารถนอนหลับได้ปกติ แล้วครั้งนั้นแหละเป็นครั้งที่เรารู้สึกว่ามันเหมือนจิตเราตั้งจิตภายในเลยว่ามีครูบาอาจารย์ท่านไหนไหม ที่จะให้ความรู้เรื่องสัจจะกับเราให้คำสอนที่พระพุทธเจ้าได้สอนไว้เพราะเรารู้ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอน เรื่องการแยกกายแยกจิตการเข้าใจสัจจะอะไรเงี้ยเป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้าสอนแน่นอนอะ แล้วขณะนั้นเราไม่มีปัญญาพอที่จะไปนั่งเฟ้นหาด้วยตัวเองอะเพราะว่าเราก็ฟังมาหลากหลายครูบาอาจารย์มากเลยแต่เราก็ยังจับจุดไม่ถูกว่าต้องฝึกยังไง กวางก็เลยตั้งจิตตั้งใจว่ากวางขอพบเจอครูบาอาจารย์ที่บอกขั้นตอนการฝึกชัดเจนเพราะว่าด้วยความเขาเรียกว่าธรรมชาติของกวางเนี่ยกวางเป็นคนที่ชอบฝึกอยู่แล้ว เป็นคนที่ชอบพัฒนาตนเองฝึกปฏิบัติอยู่แล้วเป็นนักปฏิบัติคนหนึ่งที่ชอบปฏิบัติที่บ้านนะ พอเราตั้งจิตอย่างเงี้ยก็เลยพาไปเจอพระอาจารย์ต้น
อืมแล้วตอนนั้นนะคะที่จะไปเจอพระอาจารย์ต้นค่ะพี่กวางไปเจอพระอาจารย์ต้นได้ยังไงคะมีคนแนะนำไหมหรือว่าเจอในช่องทางไหนยังไงบ้างคะ
ตอนที่กวางได้เจอพระอาจารย์ต้นเนี่ยในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันจะมีค่ายค่ายหนึ่งก็คือค่ายพุทธยุวชนรุ่นหนึ่งช่วงเวลาที่กวางตั้งจิตเนี่ยเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่วันนี้อินพุตเนาะเขาทำพุทธยุวชนรุ่นหนึ่งก็คือในช่วงเวลาน่าจะมกรา แต่ว่าตอนนั้นนะกวางสมัครไม่ทันแล้วสมัครไม่ทันแล้วกวางก็เลยจ้องเลยว่าถ้ารุ่นสองมีการจัดขึ้นเนี่ยกวางจะไปสมัครก็เลยกลายเป็นว่ากวางได้สมัครเข้ารุ่นสองได้พอดีและรุ่นสองจัดประมาณสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็เลยได้เข้าไปพุทธยุวชนรุ่นสองพอได้เข้าไปปุ๊บเนี่ย เหมือนเราได้เปิดอีกโลกหนึ่งเราได้เข้าไปศึกษา วิธีหรือวิถีในการปฏิบัติ ในรูปแบบที่มันดูเข้าถึงง่ายอ่ะเพราะก่อนหน้านี้เรารู้สึกว่าเราจะปฏิบัติได้ยังไงมันดูยากจังแต่พอเราได้เข้าไปในกลุ่มของพุทธยุวชนเนี่ยเป็นวัยรุ่นทั้งหมดเนาะทุกคนมีอายุต่ำกว่า30ปีแล้วก็คุยกันได้แบบเปิดอกเนาะไม่ว่าเราจะมีความเข้าใจหรือไม่เข้าใจอะไรเราคุยกันได้หมดเลย แล้วมันจะมีวันที่หนึ่งวันที่สองนี่แหละที่พระอาจารย์ต้นเนี่ยมาเทศ แล้วขณะที่พระอาจารย์ต้นเดินมาแค่พระอาจารย์ต้นเดินมานะเดินมานั่งเนี่ย จำได้ว่าขณะนั้นเลยคือกวางน้ำตาไหลปิติน้ำตาไหลออกมาเลยแล้วรู้สึกถึงพลังอะไรบางอย่าง แล้วก็ ภายในก็บอกว่าแบบรู้สึกถึงความเป็นพระสงฆ์อ่ะนี่เหรอพระสงฆ์อะไรเงี้ยข้างในนะแล้วก็แบบน้ำตาก็ไหลออกมาว่าอ๋อเราได้เห็นแล้วเราได้สัมผัสแล้วถึง พระสงฆ์อ่ะ สงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอย่างนี้นี่เองมันพูดไม่ถูกนะในช่วงเวลานั้นเราก็รู้เลยว่านี่แหละคือครูบาอาจารย์ที่เราตั้งจิตไว้เราได้เจอแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ซึ่งค่ายนั้นเนี่ยรุ่นที่สองก็เมื่อประมาณปีที่แล้ว ประมาณ
น่าจะปีที่แล้วหรือ2
ปี
ปีที่แล้ว
2 ปีที่แล้วได้นะคะก็เป็นระยะเวลา2 ปี
อืม
ที่อยู่ในเส้นทางนี้
อืมอืมใช่
ใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ย พออยู่ในช่วงระยะเวลา2 ปีค่ะพี่กวางปฏิบัติแล้วเกิดผลลัพธ์ยังไงบ้างคะในแต่ละ step step step
อ๋อ คือ ในช่วงแรกเนาะตอนจำได้ว่าออกมาจากค่ายเนี่ย ไม่รู้อะไรเลยนอกจากให้ระลึกถึงพระรัตนตรัย ด้วยความที่เราเป็นวัยรุ่นเนี่ยเราอยากจะพิสูจน์เราอยากจะรู้ว่าการที่เราแค่ระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยจะช่วยชีวิตเราได้ยังไงบ้าง เราก็เลยเอาแค่คำว่าพุทโธเมนาโถพระพุทธเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้าสังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ซึ่งในค่ายเนี่ย ก็พี่อย่างกับวันนี้อินพุตเนาะแล้วก็ทีมของอินพุตเนี่ย ก็ได้สอนเราว่าพระพุทธเนี่ยไม่ใช่พุทธรูปนะพระธรรมเนี่ยไม่ใช่แบบพระไตรปิฎกที่เป็นกระดาษนะพระสงฆ์ก็ไม่ใช่แบบเฉพาะคนที่ อะไรอะใช้คำว่า
หุ้ม สวมจีวรผ้าเหลือง
ไม่ใช่เฉพาะแบบ
สวมผ้าเหลือง
สวมผ้าเหลืองนะอย่างเงี้ย ตอนนั้นก็ยังไม่ได้เข้าใจขนาดนั้นแต่ว่า ด้วยความที่เราไม่เข้าใจแหละเราก็เลยอยากจะพิสูจน์โดยการที่กวางตั้งสัจจะวาจากับตัวเองว่า กวางจะระลึกถึงพระรัตนตรัยตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับตานอนแล้วกวางจะทำแบบเนี้ย ต่อติดต่อเนื่องกันแล้วไม่ได้กำหนดวันด้วยคือจะทำจนกว่ามันจะแจ่มแจ้งภายในใจตัวเองว่า พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยคืออะไรกันแน่แล้วทำไมต้องระลึกถึงสิ่งนี้ พอเราระลึกไปติดต่อเนื่องกันเนี่ยน่าจะมัน7 วัน มันเริ่มเกิดผลทางใจมันเริ่มสัมผัสได้ถึง ความรู้สึกถึงความมั่นคงภายในใจรู้สึกถึงความหนักแน่น กล้าหาญที่จะพบเจอหรือว่าเวลาเราเจอทุกข์แต่ก่อนเราจะหนีเนาะแต่พอเรามีพระรัตนตรัยเนี่ยมันเหมือนเรากล้าหาญที่จะเจอความทุกข์หรือว่ารับกับความทุกข์ได้ แล้วสิ่งที่เราเห็นชัดๆก็คือเราเริ่มกลับมาเหมือนจิตเราอะ จะคอยแบบวิเคราะห์หรือพิจารณาเรื่องนี้อยู่ย้ำซ้ำๆว่าอ๋อทำไมพระพุทธถึงเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของเรานะ พระพุทธเนี่ยหมายถึงอะไรอะไรเงี้ยคือจิตก็จะคอย ระลึกถึงแต่สิ่งนี้จน เริ่มเห็นผลกับตัวเองก็คือชีวิตเรามันเปลี่ยนแปลงไปหลากหลายด้านโดยเฉพาะเรื่องความมั่นคงภายในกับความที่เราไม่กลัวทุกข์ต่อไปเลยอันนี้คือชัดที่สุด
แล้วตอนนั้นนะคะที่ระลึกถึงพระรัตนตรัย จำได้ว่าพี่กวางไม่ได้ทำงานแบบเป็นเต็มประสิทธิภาพด้วยช่วงนั้นเกิดผลลัพธ์อะไรบ้างคะ
อ๋อ จำได้ละคือตอนนั้นที่เราระลึกถึงพระรัตนตรัยใช่ไหมก็คือ ด้วยความที่เราตั้งสัจจวาจาเนาะว่าเราจะระลึกตั้งแต่ลืมตาตื่นจนหลับตานอน เราก็ระลึกไปเรื่อยๆนี่แหละจน อยู่ดีๆในช่วงเดือนนั้นเนี่ยก็คือเดือนมีนา ก็มีคนมา เข้าคอร์สเราเพราะว่าเราทำเกี่ยวกับ Expert Business เนาะคือทำธุรกิจกับ consult ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนเข้ามา consult กับเราซึ่งเป็นบิลที่สูงมากๆเลยเป็นบิลที่สูงที่สุดในบริษัทเราที่เรามีแล้วคนก็เข้ามาสมัครประมาณ 3-4 คนอะแล้วทุกคนก็คือจ่ายเงินสดหมดเลยแล้วกลายเป็นว่ายอดเดือนนั้นเนี่ยได้ประมาณแบบเกือบ ครึ่งล้านอะ แล้วรู้สึกว่าหูนี่เรายังไม่ได้ทำอะไรนะเหมือนเราแค่ระลึกถึงพระรัตนตรัยเองอะแล้วทำไมเราถึงได้ผลนี้ก็เลยนำคำเหมือนข้อสงสัยเนี่ยไปถามกับพระอาจารย์ต้นเลยว่า ตั้งแต่หนูกลับมาจากค่ายเนี่ยหนูไม่ทำอะไรเลยนอกจากหนูระลึกถึงพระรัตนตรัยไม่ได้ทำการตลาดเพิ่มไม่ได้ยิงแอดยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแต่ทำไมถึงมีคนที่เป็นลูกค้าไม่รู้จักมาจากที่ไหนอะมาสมัคร consult กับเราแล้วก็มาลงโปรแกรมที่ใหญ่ที่สุดของเรา พระอาจารย์ก็เลยพูดถึงเรื่องของการเปิดกุศลวิบากเนาะ คือถ้าเราระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยจะมีผลในการให้เราได้รับกุศลวิบากที่ดีเพราะว่าพระรัตนตรัยเป็นมหากุศลเนาะพอเราระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ย้ำซ้ำๆเนี่ยก็เลยเปิดให้เราได้รับกุศลวิบากที่เราอาจจะเคยทำไว้แหละมันก็ถึงเวลาที่เราควรจะได้รับ ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเนาะ มันมีแบบนี้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่า เราก็ อยากที่จะระลึกต่อไปเรื่อย เพราะว่าสิ่งที่เราได้รับอ่ะมันเหมือนเงินที่เราได้รับตอนนั้นนะมันยังไม่รู้สึกตื่นเต้นหรือดีใจหรือซาบซึ้งเท่ากับความรู้สึกภายในของเราที่มันหนักแน่นมั่นคงแล้วก็มันไม่สั่นคลอนภายในเวลาเจอความทุกข์มันเป็นอะไรที่ใหม่กับเรามากๆแล้วเราไม่ได้ต้องหนีความทุกข์อีกต่อไปเลย
อืมแล้วอันนี้เป็นใน part ของพระรัตนตรัยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วก็ตามขั้นตอนของพระอาจารย์ค่ะจะมีท่องธาตุกรรมฐานพิจารณากายท่องขันธ์ห้าจนถึงจับลงอริยสัจสี่ ในมุมของพี่กวางค่ะแต่ละขั้นตอนเขามีข้อดียังไงที่พี่กวางได้รับผลประโยชน์มาบ้างคะ
จริงๆด้วยความที่ช่วงนั้นเนี่ยระลึกถึงพระรัตนตรัยพร้อมกับฝึกทักอารมณ์เลยนะ เพราะว่าแน่นอนว่าระหว่างที่เราระลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเราจะเห็นอารมณ์ตัวเองชัดขึ้น พอเราระลึกพระรัตนตรัยย้ำๆซ้ำๆเนี่ย อารมณ์ที่เราไม่เคยเห็นหรืออารมณ์ที่มันถูกแบบทับถมไปในจิตเราอ่ะ
อืม
มันก็ค่อยๆผุดขึ้นมาให้เราได้รับรู้มากขึ้นแล้วเราก็เลยทักอารมณ์ไปด้วยตอนนั้นก็ได้เห็นอารมณ์หลายๆอารมณ์ที่เรากดข่มไว้เนาะแต่ก่อนเนี้ยเราใช้เครื่องมือใช้วิธีการที่เราจะทำยังไงก็ได้ให้เรากดข่มอารมณ์ที่ไม่ดีไว้แต่พอเราลึกถึงพระรัตนตรัยเนี่ยเรากล้าหาญเนี่ยพอมีความกล้าหาญก็เลยเผชิญกับอารมณ์ตามความเป็นจริงได้พอเราเผชิญกับอารมณ์ตามความเป็นจริงได้เราก็เลยสามารถใช้การทักอารมณ์ตามความเป็นจริงได้ พอเราทักย้ำๆแบบนี้ก็เลยทำให้เราเริ่มเรียนรู้จากอารมณ์ตามความเป็นจริงเริ่มเห็นว่าธรรมชาติของอารมณ์อ่ะมันก็มีเกิดขึ้นนะแล้วมันก็มีดับไปนะมันมีการปรุงแต่งตัวมันเองนะมันแสดงออกแบบนี้ความโกรธแสดงออกแบบนี้ความอิจฉาแสดงออกแบบนี้ความกลัวแสดงออกแบบนี้เหมือนเราก็ค่อยๆศึกษาทีละอารมณ์ไปตามความเป็นจริง อันนี้คือเรื่อง การระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วก็ทักอารมณ์ แล้วก็ส่วนของการท่องธาตุใช่ไหมธาตุกรรมฐาน4เนี่ย
อืม
ถ้าเห็นได้ชัดเลยก็คือมันจะมีสภาวะหนึ่งที่เกิดขึ้นตอนที่เราท่องธาตุกรรมฐาน4คือเราก็ท่องปกติเนี่ยแหละท่องไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วก็เดินจงกรมด้วยเนาะช่วงนั้นเราก็เดินจงกรมทุกวัน วันละ30นาทีระลึกถึงพระรัตนตรัยแล้วก็ท่องธาตุกรรมฐานพอเราท่องไปเรื่อยอย่างเงี้ยมันมีวันนึงที่เราอาบน้ำเราก็รู้สึกเหมือนถูแขนตัวเองอะ เราไม่รู้สึกว่าเป็นแขนอะแต่รับรู้ได้ถึงความเป็นลักษณะแข็งแข็งคือความเป็นดิน แล้วตอนนั้นก็ทักไปถามวันนี้ด้วยว่าเนี่ยมันเกิดสภาวะนี้ขึ้นพี่ต้องทำยังไงหรือว่าพี่จะต้อง พิจารณากายต่อไปเลยวันนี้ก็บอกให้พิจารณากายเลยแต่ในองค์คุณของการท่องธาตุไม่ใช่แค่นั้นนะ พอดีว่าช่วงจังหวะนั้นเนี่ยกวางน่าจะเป็นโควิดแต่ว่ากวางไม่ได้ตรวจนะ อาการมันหนักมากเลยเป็นช่วง น่าจะช่วงสงกรานต์
ใช่ใช่สงกรานต์
ใช่กวางไม่สบายแล้วก็ตอนนั้นเป็นช่วงที่ท่องธาตุเข้มข้นเลยแหละ
อืม
แล้วก็เห็นชัดเลยว่าขณะที่เราไม่สบายเนี่ยมันมีธาตุอะไรที่แสดงออกบ้างคือเริ่มเห็นว่าร่างกายเราเนี่ยประกอบด้วยธาตุสี่จริงๆแบบจริงๆแบบที่เรายอมรับแล้วอ่ะพอเราเห็นกระบวนการของธาตุที่ทำงานว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมที่กำลังปรุงแต่งอยู่ในตัวเรานี่แหละแล้วก็สลับกันแสดงอาการอยู่ จริงๆอาการหนึ่งที่แสดงออกเนี่ยอย่างเช่นอาการที่ตอนนั้นกวางไม่สบายเนาะน้ำมูกก็ไหล น้ำมูกที่ไหลออกมาเนี่ยสัมผัสได้ทั้งธาตุแบบธาตุน้ำเนาะชัดที่สุดก็คือน้ำมูกคือธาตุน้ำพอน้ำแตะกับดินเนี่ยดินก็คือผิวหนังใช่ไหมคะน้ำแตะกับดินเนี่ย ได้รับถึงอุณหภูมิของความร้อน แล้วก็ลมหายใจทันทีเลยเพราะมันอยู่ในบริเวณเดียวกันเราก็เลยเห็นว่าหนึ่งอาการเนี่ยจริงๆแล้วมันคือการประกอบของธาตุสี่รวมกัน แล้วร่างกายเราก็ประกอบด้วยธาตุสี่รวมกันเนี่ยมันคือเราเริ่มยอมรับแล้วสิ่งที่เห็นผลจากการป่วยครั้งนั้นเนี่ย คือถ้าเป็นแต่ก่อนถ้ากวางป่วยนะกวางจะหงุดหงิดกับตัวเองมากแบบไม่ชอบที่ตัวเองป่วยรู้สึกทำไมเราช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยเป็นภาระคนอื่นอะไรเงี้ยแต่ในช่วงเวลาที่เราป่วยครั้งนั้นน่ะ เราสามารถอยู่กับอาการป่วยได้ในแบบที่ใจไม่หงุดหงิดอันนี้คือสิ่งที่มันพิเศษมากๆที่เราไม่เคยสัมผัสเลย แต่ได้สัมผัสเพราะว่าเราได้ท่องธาตุกรรมฐานสี่อันนี้คือสิ่งที่ได้รับตอนท่องธาตุกรรมฐานสี่
อืม
ต่อไป
พิจารณากาย
พิจารณากาย6ขั้นตอน
ปฏิบัติแล้วเกิดผลลัพธ์ดียังไง
พิจารณากาย6ขั้นตอนเนี่ยมันยังไม่ได้ช่วงแรกๆที่เริ่มพิจารณากาย6ขั้นตอนเนี่ยไม่ได้ชัดขนาดนั้นนะ พิจารณากาย6ขั้นตอนเป็นขั้นที่ใช้เวลานานที่สุดแล้วก็ ต้องพิจารณาบ่อยๆที่สุด ในช่วงที่พิจารณากาย6ขั้นตอนไปเรื่อยเนี่ย เราก็เริ่มเห็นแล้วล่ะอ๋อเริ่มเห็นกระบวนการเสื่อมสิ้นของร่างกาย เริ่มจากการที่เราหมดลมหายใจใช่ไหมคะพอหมดลมหายใจปุ๊บ ธาตุลมกับธาตุไฟก็ออก ลมไฟออกเหลือน้ำน้ำกับดินน้ำก็ค่อยๆดันดินออกมา แล้วก็ค่อยละลายดินเหลือแต่โครงกระดูกโครงกระดูกก็ผุกร่อนแล้วก็ดินกับร่างกายก็เป็นหนึ่งเดียวกันอย่างเงี้ยพอเราเห็นการเสื่อมสลายเสื่อมสิ้นนี้แรกๆมันก็ มีบ้างที่เราแบบ งงๆอะไรเงี้ยในช่วงแรกนะแต่พอเราค่อยๆพิจารณาไปเรื่อยๆค่ะ มันเริ่มเห็นแบบมองไปที่ไหนเนี่ยก็เริ่มเห็นมันก็เสื่อมสิ้นเหมือนกันเนาะเห็นความ ไม่มีอะไรอยู่นิรันดร์อ่ะ มันเริ่มเห็นว่าเราก็วันนึงก็ต้องเสื่อมสิ้นแฟนเราคนที่เรารักพ่อแม่เราทุกคนก็ได้สลายกลายเป็นดินกันหมดแม้กระทั่งตึกที่ดูหนาแน่นยิ่งใหญ่แต่วันนึงก็ต้องสลายเป็นดินหมด
อืม
คือทุกสิ่งทุกอย่างที่เรามองเห็นเนี่ยมันเป็นของเสื่อมของสิ้นทั้งหมดเลยไม่มีอะไรแบบสามารถยึดมั่นถือมั่นได้ไม่มีอะไรที่เราจะไปให้มันคงอยู่ตลอดไปมันไม่มีจริงอะไรเงี้ยมันเริ่มเห็นสภาวะเหล่านั้น กับการแค่พิจารณากายของขั้นตอนนี่แหละแล้วก็ได้ทริคจากพระอาจารย์พนมพรด้วยวันนั้น ได้มีโอกาสไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์พนมพรพระอาจารย์พนมพรก็เลยแนะนำว่า ให้เราลองพิจารณาความเสื่อมสิ้นกับทุกๆขณะสิ อย่างเช่นเราหยิบแปรงมาแปรงฟันหรือว่าเราเดินเข้าห้องน้ำ อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือฝึก ระหว่างวันไปเลยซึ่งปกติเวลากวางพิจารณากายของขั้นตอนเนี่ยกวางจะพิจารณาตอนที่เดินจงกรมเท่านั้น
อืม
หรือว่าพิจารณาก่อนนอนเท่านั้น คือวิธีการฝึกของกวางส่วนใหญ่นะกวางจะเอาวิธีการฝึกเนี่ยเข้าไปสู่ชีวิตเลยจะไม่แยกชีวิตออกจากการฝึก ชีวิตกับการฝึกคือหนึ่งเดียวกัน มันคือธรรมชาติของการใช้งานของชีวิตเลยก็คืออย่างเช่นพระรัตนตรัยจะมาเช้า ตื่นมาเนี่ยระลึกพระรัตนตรัยแล้วก็ระหว่างวันที่เราไม่ได้คิดถึงเรื่องอะไรก็จะระลึกพระรัตนตรัยอย่างเดียวไม่ทำอะไรเลยเวลามีอารมณ์มาก็ทักอารมณ์ เวลา แปรงฟันเนี่ยเวลาเข้าห้องน้ำอาบน้ำแปรงฟันเนี่ยจะท่องธาตุกรรมฐาน
อืม
แล้วก่อนนอนทุกการนอนเนี่ยจะพิจารณากายของขั้นตอน จะทำอย่างเงี้ยในชีวิตเป็นเรื่องธรรมชาติพอเราทำย้ำๆอย่างเงี้ยมันเหมือนค่อยๆ ซึมจิตแล้วค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆจนมันเริ่มเห็นเหมือนที่บอกแหละว่าเห็นมันไม่มีอะไรเลยนอกจากการเสื่อมสิ้นไม่มีอะไรที่ จะเอาไว้ตลอดไปได้อะมันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม แล้วมาถึงขันธ์ห้าอ่ะ
ตอนขันธ์ห้า ถ้าเอาจริงๆเลยอะเวลาปฏิบัติตอนที่ปฏิบัตินะคะมันแทบจะ รวมกันทุกอย่าง
อืม
เพราะในช่วงที่พิจารณากายเนี่ยก็เริ่มก็มีจังหวะที่เริ่ม ศึกษาขันธ์ห้าแล้วก็อริยสัจสี่ คือด้วยความที่เราเป็นพุทธยุวชนใช่ไหมคะแล้วก็พุทธยุวชนเนี่ยจะมีการรวมรุ่น แล้วการรวมรุ่นครั้งนั้นอะผ่านมา2 เดือนมั้งแล้วก็วันนี้ก็สอนอริยสัจสี่เลยกลายเป็นว่าเราได้ฝึกอริยสัจสี่ตั้งแต่วันนั้นก็เลยได้เข้าใจขันธ์ห้าแต่วันนั้น ก็เลยมาคู่กัน คือท่องขันธ์ห้ากับจับลงอริยสัจสี่เนี่ยมาคู่กันเลย
อืม แล้วก็มาถึงจุดพีคที่สุดในเรื่องของจับ อริยสัจสี่มาใช้ในชีวิตประจำวันที่มีเหตุการณ์
อันนี้เคยเล่าแล้ว
ถึงขั้นที่แรงที่สุด
ใช่อันนี้เคยเล่าในค่ายหลายค่ายแล้วก็คือ มันมีปรากฏการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับ การที่เรามีองค์ความรู้ในเรื่องขันธ์ห้ากับอริยสัจสี่เนี่ย คือช่วงเวลาที่กวางแต่งงานเนาะก็คือเดือนห้า ผ่านมาประมาณ3 4 5 3 เดือน แล้วเดือนห้าเนี่ยกวางแต่งงานก็จะมีปากเสียงก็คือมีความ ไม่เห็นด้วยก็คือพ่อกับกวางเนี่ยความเห็นไม่ตรงกัน กวางอยากได้แบบหนึ่งพ่ออยากได้แบบหนึ่งก็เลยเกิดการทะเลาะกันเสียงดังแล้วก็ เกิดปรากฏการณ์ที่พ่อแบบโยนขวดน้ำใส่อะไรแต่ว่าไม่โดนเรานะแต่จังหวะนั้นเลยคือจังหวะที่เราได้เห็นกระบวนการของจิตที่เป็นอัตโนมัติขึ้นมา คือจังหวะที่ เราเกิดความโกรธที่อยากจะแบบปะทะต่อหรืออยากจะเดินออกจากบ้านหลังนี้เนี่ยมันมีองค์ความรู้ในเรื่องขันธ์ห้าขึ้นมา
อืม
คือจับแยกออกถูกจากกันเลยจากแต่ก่อนเนี่ยเราจะเป็นคนที่ถ้าเวลาเราโมโหเราโกรธเนี่ยเราก็จะแบบ ด่ากลับไปหรือว่าเราก็จะทะเลาะให้ถึงที่สุดหรือเราก็จะเดินหนีไปเลยมันจะมีสองทางก็คือเราจะชนถึงที่สุดกับเราจะหนีไปเลย แต่ครั้งนั้นน่ะเป็นครั้งแรกที่เรานั่งอยู่ที่เดิม แต่องค์ความรู้เรื่องอริยสัจสี่ขันธ์ห้าเนี่ยผุดขึ้นมา แยกรูปออกมาเป็นดินน้ำไฟลม แยกเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณให้เราเห็นชัดๆเลยว่าโอ้ตอนนี้มีความรู้สึกอย่างนี้เหรอมันทุกข์เนาะมันทุกข์เพราะมันจำได้ว่าคนนี้เป็นพ่อ คนนี้เป็นรู้จำได้ว่าคนนี้เป็นพ่อก็เลยเป็นทุกข์แล้วก็ปรุงสังขารก็ปรุงแต่งว่าพ่อก็ทำกันอย่างนี้เหรออะไรคือสังขารก็ปรุงแต่งเยอะมากแล้วเราก็เห็นเลยว่าขันธ์ห้าเนี่ยอิงอาศัยกันเกิดแล้วทำให้เรากำลังเกิดอารมณ์เกิดความรู้สึกอยากจะเถียงอยากจะเดินออกไปหรืออะไรพวกนี้ มันเกิดขึ้นทั้งหมดเลยแล้วก็อิงอาศัยกันขณะนั้นมือก็สั่นหน้าก็แดงหูก็ร้อนอะไรเงี้ย คือสภาวะของธาตุก็ ทำงานเต็มประสิทธิภาพเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ทำงานเต็มประสิทธิภาพ ไม่มีอะไรอ่อมแรงเลยก็คือมาทั้งหมดแต่ว่าสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือตัวกำหนดรู้นี่แหละ มันมีการกำหนดรู้อยู่แล้วเห็นกระบวนการเหล่านี้ทำงาน มันเลยทำให้เรารู้สึกจังหวะนั้นเลยนะรู้สึกอึ้งอะรู้สึกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมจิตเราถึงทำแบบนี้ ใจเราอยากจะโกรธพ่อนะใจเราอยากจะด่าเลยอะคืออยากจะเดินออกไปมากๆอะแต่เมื่อเรารู้ทุกข์อยู่แบบเนี้ย สมุทัยใหม่มันก็เลยถูกละไงคือเราไม่สามารถจะทำตาม อาสวะเก่าของเราได้ หรือเรียกง่ายๆว่าสันดานเราไม่สามารถทำตามสันดานเก่าเราได้แล้วเพราะว่าเรารู้แล้วว่าการกระทำที่เราจะทำเนี่ยมันเป็นทุกข์นะมันคือสาเหตุแห่งทุกข์ที่เราจะก่อเพิ่มนะแต่การที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เรากำหนดรู้ทุกข์ตามความเป็นจริง เราจะเห็นเลยว่าเราก็ทุกข์พ่อก็ทุกข์เราก็ต่างคนต่างทุกข์ต่างคนก็ต่างไม่รู้กันอยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มานั่งเป็นพ่อเป็นลูกอยู่ตรงเนี้ยขณะนี้เรารู้แล้วมันคือการย้ำในเรื่องอริยสัจข้อแรกเลยก็คือรู้ทุกข์ ขณะนี้เรารู้แล้วพอเรารู้แล้วเนี่ยอวิชชามันดับไป จังหวะเดียวกันเลยพอเรารู้ทุกข์อวิชชาดับไปสมุทัยใหม่ไอ้ความอยากที่ก่อนจะเดินออกจากบ้านนี้อยากที่จะแบบต่อร้องต่อเถียงอยากที่อะไรเงี้ย มันถูกละไปเลย มันไม่ทำอย่างนั้นเลยถึงอยากจะทำมากๆนะมันจะมีปรุงขึ้นมาให้อยากจะทำอีก แต่ว่าในเมื่อเรารู้ไอ้ปรุงขึ้นมาอีกมันก็ดับไปอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าการกระทำของเราทางกายวาจาใจเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่เดือดร้อนตัวเองไม่เบียดเบียนตัวเองแล้วก็ไม่เบียดเบียนพ่อ พอมันเกิดการละอย่างนั้นนิโรธก็แจ้งขึ้น เราก็นั่งจากที่ร้อนๆมือสั่นอย่างเงี้ยมือก็เริ่มหายสั่นหน้าก็เริ่มหายร้อน นิโรธก็เริ่มแจ้งขึ้นเพราะเราได้เห็นทุกข์แล้วรู้ทุกข์ตามความเป็นจริง ละสมุทัยแล้วนิโรธแจ้งขึ้น เราก็เป็นคนบอกเลยว่าขณะนี้เรากำลังเจริญมรรคอยู่มรรคกำลังเจริญขึ้นและมรรคเป็นสิ่งที่ควรเจริญขึ้นอย่างเงี้ย มรรคตัวแรกก็คือสัมมาทิฏฐิใช่ไหมคะแล้วก็เจริญอย่างเงี้ยเวียนรอบอย่างนี้ จำได้ว่าวันนั้นนะทั้งคืนเลยไม่ได้นอน เพราะว่ามันปรุงแต่งขึ้นมาแล้วมันจะปรุงความคิดให้เราเดินออกจากบ้านหลังนี้ให้ได้ มันบีบคั้นร้องไห้แล้วร้องไห้อีกอ่ะแต่ว่าก็ไม่ยอมกับมันเพราะว่าเรารู้แล้วว่ามันคือทุกข์ แล้วมันก็เป็นคืนที่กวาง อยากจะขอบคุณพ่อมากเลยนะเพราะถ้าไม่ใช่คืนนั้นหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับกวาง กวางจะไม่ตัดสินใจเลยที่จะไม่เกิดอีกเพราะว่าคืนนั้นเป็นคืนที่กวางประกาศกับตัวเองเลยว่า พอแล้วกวางรับรู้แล้วว่าความทุกข์มันมีอยู่จริงและความทุกข์เนี่ย มันมาเพราะกับการเกิด มันมากับขันธ์ห้านี้แหละกวางรู้แล้วขณะที่กวางรู้อยู่เนี่ยมันเลยทำให้กวางประกาศกับจิตตัวเองว่า กวางขอที่จะแบบจบไม่เกิดอีกแล้วเพราะรู้แล้วว่ามันทุกข์มันเป็นอย่างนี้นี่เองเนี่ยตั้งแต่ก่อนไม่เคยปรารถนานิพพานไม่เคยรู้สึกว่าอยากจะขัดเกลาตัวเองไปสู่กระแสพระนิพพานเลยคือไม่เคยคิดถึงสิ่งนี้แต่พอวันที่เรารับรู้ตามความเป็นจริงเรารับรู้ถึงพระธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ให้ไว้ว่ามันจริง อริยสัจสี่นี่จริงพระธรรมทั้งหมดที่พระพุทธเจ้าได้ให้นี่จริงพระรัตนตรัยนี่จริงคือมันจริงแล้วแจ่มแจ้งในใจเราตอนนั้นแจ่มแจ้งในประสบการณ์ มันเลยเถียงอะไรไม่ได้เลยวันนั้น กลายเป็นว่าเชื่อว่ามีอยู่จริงแน่ๆในสายทานนี้อย่างเงี้ย พอประกาศไปมันก็ ค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ
โอเค ซึ่งพอได้ฟังมานะคะ เราก็จะเห็นว่าในแต่ละขั้นตอนก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในเชิงที่ดีขึ้นเรื่อยๆ
อืม
เข้าพบกับความจริงมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ
อืมอืม อืม
ทีนี้ค่ะเลยอยากให้พี่กวางช่วยแชร์เทคนิค
อืม
ส่วนตัวบางอย่างที่หรือสักข้อนึงให้ผู้ฟังอะค่ะได้นำไปใช้เพื่อที่ว่าในต่อจากเนี้ยจะได้
อืม
นำไปปฏิบัติได้ด้วยค่ะ
อืม คือถ้าจะให้เทคนิคสักข้อหนึ่งเนาะกวางมองว่ามันไม่มีอะไรเทคนิคพิเศษอะไรเลยนอกจากการที่เราทำสม่ำเสมอ คือความเพียรเท่านั้นถ้าเราไม่เพียรที่จะทำ สิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ควรทำที่สุดอะคือการกลับมาเรียนรู้กายใจตัวเอง ถ้าเราไม่เพียรการกระทำการกำหนดรู้กายรู้ใจอยู่แบบเนี้ย มันไม่สามารถเลยที่ทำให้เราเป็นอิสระจากความทุกข์ได้หรือไม่สามารถทำให้เราดับทุกข์ได้ มันมีสิ่งเดียวเท่านั้นคือความเพียรความสม่ำเสมอแล้วทำมันในชีวิตประจำวัน อย่าแยกธรรมะกับชีวิตออกจากกัน เราแยกมันไม่ได้จริงๆเพราะฉะนั้นให้เอาแบบน้อมนำพระธรรมหรือน้อมนำ สิ่งที่พระอาจารย์ต้นได้ให้เราไว้เนี่ย7ขั้นตอนเนี่ยน้อมนำเข้ามาในชีวิตเลยเหมือนที่กวางได้แชร์ไว้ว่าวิถีที่กวางทำเนี่ย ลืมตาตื่นไม่มีครั้งไหนที่ลืมตาขึ้นมาแล้วไม่ระลึกถึงพระรัตนตรัย เหยียบลงพื้นแล้วเดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะไม่มีวินาทีไหนที่ไม่ระลึกเข้าใจไหมคือระลึกต่อไปเลยต่อเนื่องไปพอถึงห้องน้ำแล้วเนี่ยหยิบแปรงขึ้นมาบีบยาสีฟันเอาเข้าปากเนี่ยท่องธาตุกรรมฐานสี่ จนอาบน้ำเสร็จ ออกมาจากอาบน้ำก็ระลึกพระรัตนตรัยไปมีอารมณ์อะไรก็ทักอารมณ์ ก่อนนอนก็พิจารณากาย6ขั้นตอน ถ้ามีเวลาเดินจงกรมก็เดินจงกรมพิจารณา ในช่วงเวลาที่เราอยู่ขั้นไหนแล้วก็พิจารณาขั้นนั้น30นาทีทุกวันอย่างเงี้ยค่ะกวางทำอย่างเงี้ย ติดต่อเนื่องกัน เป็นเดือนเป็นปี แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ ไม่มีวันไหนที่ขาดจากพระรัตนตรัยเลยก็เลยอยากจะบอกทุกคนว่าสุดท้ายมันอยู่ที่ความเพียรเทคนิคไหนก็ไม่เท่าความเพียร เนาะเพราะว่ามันคือการปฏิบัติธรรมให้สมควรแก่ธรรมเนาะเราปรารถนาเข้าถึงธรรมระดับไหนเราก็ควรที่จะฝึกฝนขัดเกลาตนเองให้เข้าใกล้ธรรมระดับนั้นอะผ่านความเพียรผ่านความสม่ำเสมอผ่านชีวิตที่เราใช้ในทุกๆวันแบบนี้ค่ะ
โอเคค่ะสุดท้ายนี้ถ้าเกิดว่าคนที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้ค่ะอาจจะเพิ่งเข้ามาหรือว่ายังไม่รู้จักกับพระอาจารย์ต้นนะคะอยากให้พี่กวางได้แนะนำหรือเชิญชวนเขาเบื้องต้นหน่อยค่ะ
ถ้าความจริงแล้วกวางมองว่าทุกคนน่าจะรู้จักพระอาจารย์ต้นแล้วนะคะ <laughs> แต่ถ้าทุกคนไม่รู้จักจริงๆก็อยากจะเชิญชวนทุกคนให้ กลับมา ศึกษา สัจจะเนาะที่พระอาจารย์ต้นได้ให้เราไว้เนี่ยโดยเฉพาะ7ขั้นตอนการปฏิบัติตามแนวทางพระอาจารย์ต้น เราอาจจะไม่ต้องรู้จักพระอาจารย์ต้นดีก็ได้แต่คนที่เราควรรู้จักดีที่สุดก็คือตัวเราเอง แล้วพระอาจารย์ต้นเนี่ยได้ให้7ขั้นตอนนี้เพื่อให้เรากลับมาเรียนรู้จักตัวเองเพื่อเป็นอิสระจากความทุกข์ภายในจิตในใจของตัวเราเอง เพราะไม่มีใครเลยค่ะที่สามารถที่ทำให้เราพ้นทุกข์ได้ไม่มีใครดับทุกข์ภายในใจเราได้นอกจากตัวเรา วันนี้อยากให้ทุกคนกลับ มาศึกษาตัวเองกลับมาศึกษากายศึกษาใจตนเองโดยใช้สิ่งที่พระอาจารย์ต้นตั้งใจ แล้วเป็นเมตตาเป็นมหากรุณาคือหลายๆอย่างมากๆเลยที่จะเรียบเรียงขั้นตอน ที่เข้าถึงได้ง่ายแล้วทำได้จริงในชีวิตประจำวัน7ขั้นตอนนี้เลยไม่มีอะไรที่นอกเหนือจากนี้ แค่เราค่อยๆตั้งใจทำทีละขั้นไม่ต้องกดดันตัวเอง แล้วก็ไม่เปรียบเทียบกับคนอื่น ตั้งใจสร้างเหตุอย่างเดียวโดยที่ผลไม่ต้องไปมองก็ได้เพราะวันที่เหตุมันพร้อมเนี่ยผลมันจะปรากฏเองอันนี้กวางเชื่อมั่นมากๆนะคะอยากเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทุกคนมากๆแล้วก็เชื่อมั่นว่าทุกคนสามารถเดินทางพากายนี้ใจนี้ ไปสู่เส้นทางการดับทุกข์ได้ด้วยตัวเรานี่แหละนะเพราะว่าพระรัตนตรัยก็ไม่ได้ห่างไกลเราไปจากไหนเลยเราก็คือส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัยเช่นกันนะคะก็เป็นกำลังใจให้พี่ทุกคนนะคะ
ค่ะก็ประมาณนี้นะคะก็ขอขอบคุณพี่กวางนะคะที่แชร์เรื่องราวตั้งแต่จุดเริ่มต้นมารู้จักพระรัตนตรัยได้ยังไงเข้าค่ายได้ยังไงจนถึงผลการปฏิบัติที่ดีขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงไปนะคะ